สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Find the Code นั่นเองครับเป็น map แนว puzzle นะครับน่าจะเรียกได้นะ puzzle เป็นคล้ายๆกับการหาโค้ดเพื่อไปใส่ประตูนะครับผมซึ่ง วันนี้เราจะมา puzzle กันนั่นเองเรามาเล่น map puzzle กันดีกว่า ถือว่าเป็น map ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนี่นะครับก็จะมีประตูอยู่มีเป็นพวกเอาไว้ให้กดได้นี่กดพวก รหัสนะครับนี่กดไปได้เคลียร์ได้แล้วก็อันนี้ได้นะครับซึ่งไม่ต้องหาที่อื่นไกลเลยนี่อยู่หลังเรานี่2604นะครับผม2604แล้วก็อันนี้ไป เรียบร้อย นี่ประมาณนี้ อันนี้1461ครับผม1461จัดไป แล้วจะเป็น คือทุกคนมันเรียกว่า puzzle ได้ไหม <laughs> การหาอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรจะเรียกมัน puzzle ไหมนี่6082นะครับผม6082แล้วก็ e ไป เรียบร้อยแอนิเมชันอย่างนี้ผมยังชอบเลย <laughs> ไม่รู้ทำไง โอ้โหที่ซ่อนมันน้อยครับคือ เห็นกล่องก็กวาดกล้องเลยครับเดี๋ยวก็เจอเองครับนี่กวาดเข้าไปกวาดเข้าไปนี่5183แม่ easy ที่ซ่อนมันไม่ค่อยมีครับก็เลยง่ายเนาะอันนี้เหมือนห้องจะใหญ่ขึ้นมาละ อยู่หลังกล่องหรือเปล่าเอ่ยกล่องน่าจะเป็นสถานที่ที่ซ่อนได้ดีที่สุด <laughs> มันไม่มีที่ไหนให้ซ่อนแล้วแหละจริงๆมันไม่ใช่กล่องเนี่ยโอ้เอานี่ไง6721นี่อยู่ข้างกล่องนะ6721ผู้มีแอปเปิลด้วย ทุกคนคิดว่ามันอยู่ไหน ก็คงกล่องนี่ไงเจอเฉย9304เอ้ามันเอาจริงนี่มันน่าเป็นข้อเสียอีกข้อนึงเนี่ยคือมัน เล่นคนเดียวไม่ได้ไม่สิก็คือสคริปต์ไอ้ประตูเนี่ยเขาทำแยกกันน่ะคือเขาใช้เซิร์ฟเวอร์สคริปต์ไงก็เลย หมดสนุกเลยคือมันแย่งกันได้เพราะฉะนั้นผมรอให้เขาผ่านไปก่อนแล้วกัน โอเคมาเหมือนเขาจะผ่านไปแล้วนะ นี่ไง3756โอ้โหซ่อนอย่างง่ายเลย3756นี่ โอ้โหยังไม่ผ่านอีก <laughs> อะไรเนี่ยมันยากขนาดนั้นเลยหรือ โอ้โหแล้วห้องกว้างขนาดนี้ใครมันจะหาไม่เจอ นะ มีปืนด้วยฮะ แล้วมันไปอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย <laughs> ห้องมันรูโล่งนะแต่เหมือนว่าน่าจะต้องใช้มุมกล้องสอดส่องเข้าไปตามจุดต่างๆ หาแป๊บ มันจะอยู่ที่กล่องเหรอทุกคน ผมว่าน่าจะอยู่ที่อื่นบ้างนะ เฮ้ย ทำไมกำแพงนี้ดูแปลกๆ อ้าว เข้าไปได้เฉย ออบบี้นิดนึงแล้วนี่มีออบบี้ด้วย มาเอารหัสตรงนี้นะครับ 5114 แล้วก็ไป 5114 เรียบร้อย ต้องสังเกตดีๆนะครับ เนี่ย อันนี้จะเหมือนจะเป็นเขาวงกต แล้วก็มีรหัสอยู่ตรงนี้ เหลือมาเห็นเฉย 8648 ใช่ไหม เมื่อกี้ 8648 โอเค ทวนอีกรอบ แล้วก็ 8648 เรียบร้อย โอ้โห รกจังเลย ห้องข้างนอกอย่างจ้า เขาจัดแสงแบบจ้ามากเลยนะเนี่ย บางทีอะไรสีขาวๆนี่คือแบบ กล่องเยอะขนาดนี้มันจะไปหาที่ไหนอะไรเนี่ย มันต้องสอดให้ครบทุกที่ทุกด้าน นี่ไง 1934 เรียบร้อย อันนี้ยังไง เอา บาเรียเหรอ เดี๋ยวจะเป็นเขาวงกตนะครับ ที่มีกำแพงเป็นแบบล่องหน เพราะฉะนั้นต้องอย่างนี้ไป มันจะมีรหัสติดตรงไหนไหมเอ่ย อ๋อ น่าจะเข้าไปตรงนั้นนะครับ รหัส ถูไป ถูเข้าไป ถูเข้าไป ได้ยัง รหัสไหน รหัสนะครับ 9538 แล้วต้องไปไหนต่อเลยทีนี้ ถูไป 9538 โอเค อันนี้มี โอ้โห ตกไปตายไหม 0362 นะครับผม อันนี้เป็นโรงจอดรถหรือเปล่าเนี่ย ใต้ท้องรถมีหรือเปล่า แหมเป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นเหมาะกับการซ่อนซะเหลือเกินสำหรับใต้ท้องรถ มีหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่ป้ายทะเบียน แล้วกล่องนี้อย่างยักษ์เลย โอ้ ว้าว นี่ไง 5147 นะครับผม ก็อยู่ เดี๋ยว ใช่หรือเปล่า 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 นี่ไง 46239 โห มันจะยาวขึ้นแล้วนะเนี่ย 239 เดี๋ยวนี้มีพวกอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเข้ามาในฉากด้วยนะครับเนี่ย น่าจะอยู่ที่ไหนบ้างเลย โอ้ ว้าว โอ้อยู่ที่จอทีวี13356นะครับ อ่ะถือว่าผมกดแล้วแล้วกันนะ อันนี้ยังไง โอ้โหเห็นตู้นี้นึกถึงเกมดอเลยถึงจะไม่เคยเล่นก็โซฟานั่นใต้ ไม่มี อ้าวอยู่ใต้เก้าอี้นี่ไง80142จะอยู่ที่ไหน อยู่ข้างเตียงไหมใต้เตียงครับจริงเขาจะซ่อนหรือยังเนี่ยใต้เตียงเหมือนเขาจะไม่ซ่อนนะ เอา อ่าฮ่าฮันแน่63296เรียบร้อยกด E เอา63296ก็ถูกแล้วไง63296โหต้นไม้ <laughs> โอ้โห หรือว่าเฟรนช์ฟรายสีเขียว <laughs> สงสัยหิวแหละตอนเนี้ย หิวจัดเลย มันจะมีน่าให้จากการคาดการณ์น่าจะอยู่ในกระถางต้นไม้ไป <laughs> มีหรือเปล่าใช้ชิปล็อกสอดดิเอ้ย อ๋อ เห็นไอ้แท่งขาวๆนี่มันนึกว่าป้ายอะ <laughs> นั่นแหละเห็นแล้วนึกว่าป้าย เฮ้ยตรงนี้เปล่านี่ไง7046 46นี่ดูดิ อ้าวนี่ไง Office โอ้ Windows 10แม่ เข้า Google Chrome ก่อนเลยเปิดหา Roblox เฮ้ยไม่ต้องเปิดช่อง Hengjear Gaming แล้วไปกด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน ใต้โต๊ะน่าจะมีนะเพราะมันขาวมันดูจะอันนี้มากเลย อ๋อเฮ้ยเล่นมุกนี้อีกแล้วอ๋อมันสามารถกดดูตรงนี้ได้อ๋อก็คือกดไอ้ตรงแผ่นจดบันทึกนะครับประมาณนั้น จากคอม เอ้ยใครมันเล่นเกมหัวร้อนแล้วต่อยหน้าจอคอมเนี่ย รู้สึกน่าจะหัวร้อนแต่คอมยังตึงอยู่นะเนี่ยโห Windows XP ซะด้วย ไม่พังเลยเนี่ยเปิดค้าง เอ้ย อะไรนะอะไรนะอะไรนะ 416 รหัสสั้นให้ห้องนี้ โอ้แต่กล่องมันเยอะจังเลยช่วงนี้กล่องมันเยอะจัดโอ้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะ เมื่อกี้อ่ะเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง คุณ ตาฝาดหรือเปล่าหรือว่าเห็น GUI ไปทับอะไรอย่างงี้ เฮ้ยนี่ไง3507มันอยู่ในกล่องนะครับอันนี้ไงไม่ดิ อ๋อก็คือ7023ต้องดูด้านใต้นะครับ7023 กล่องอีกแล้ว โอ้ย มุมกล้องก็ชนนู่นชนนี่เวลาหากล่อง เป็นอะไรกับกล่องมากหรือเปล่าเนี่ย สงสัยคิดอะไรไม่ออกว่าจะซ่อนตรงไหน อีกยาวไกลไหมเอ่ย อู้ เดี๋ยวขอดูก่อน มีอีกยาวไกลแค่ไหนเนี่ย มันไกลอีกแค่ไหน โอ้ เหมือนจะใกล้จบแล้วนะครับเนี่ย มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหน ถามจริง มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อ้าว ที่ไหนล่ะ ไม่เป็นไร ผมไปกับเขาแล้วกันนะ โอ้โห สงสัยจะมีการสู้รบกันที่นี่ จึงระเบียบอย่างนี้ ไม่มีอะไรเลย เขาจะไปซ่อนตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย มันมีที่ไหนให้ซ่อนไหม เฮ้ย ปุ่มแดงแดงๆนะ เอ้ย นี่ไง กดปุ่มแดงมันจะเปิดช่องลับขึ้นมาครับ 6593โห ห้องมืด ไฟดับ ใครลืมจ่ายค่าไฟเนี่ย ปีนได้ไหม เอาปีนได้ เอาออกเลยเนี่ย ไม่เจอสักที่ ผมว่าน่าจะไปอยู่ที่อื่นนั่นแหละ กดได้ไหมประตู ถามจริง มันไม่มีเลยเหรอ หายากเลย มุมมองคนที่หนึ่งหาเลย เอ้า อยู่ที่ไหนอ่ะ ผมไม่รู้เนี่ย ตามกับเขาไปแล้วกัน สงสัยจะอยู่แถวๆกล่องนั่นแหละครับ ประมาณนั้น เอ้า กดแล้วมีอะไรขึ้น มีไฟเตือนนี่เหมือนจะเป็นโรงงานผลิตกล่องถึงแม่ถึงว่าทำไมถึงมีแต่กล่อง เฮ้ย หรือว่ามันใช้จากนี้หรือเปล่า 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 4 3 5 เหรอ ใช่ไหม ถ้านับจากกล่อง ไม่ใช่ หรือว่า 5 3 4 ไม่ใช่ เฮ้ย นี่ไง 5191 โหน 5191 ไม่หาตั้งนาน นี่เหมือนจะเป็นการแพ็คแต่ว่าขนของส่งออกแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ ในรถบรรทุกมีไหม จะไปซ่อนไหน เขาจะซ่อนใต้ท้องรถได้ยังเนี่ย ผมรออยู่เนี่ย ใต้ท้องรถอ่ะ สงสัยน่าจะเป็นมุกเดิมๆมั้งเขาเลยไม่ซ่อนกัน เนี่ย ได้แล้วเหรอ อ๋อ อยู่ที่ไหนไม่รู้นะ โอเค จากที่เราเคยแอนตี้กันตอนนี้เรามาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันแล้ว เฮ้ย อยู่นี่ไง 2108 ว้าว Donate War มี10 Robux 50 Robux 100 Robux เอ้ยจริงก็ ผมไม่มีเงินอะ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นภาค Find the Code 2 นะครับภาค 2 นะครับผมที่ เป็นอีกภาคหนึ่งนะครับ ซึ่งดูจากภาพแล้วน่าจะไม่ได้ต่างอะไรจากภาคนี้มากเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาค 2 นั้นจะ ต่างจากภาคนี้แค่ไหนนะครับ ก็สำหรับเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับภาค 2 นั้นเรามาต่อกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
And dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.